สวัสดีนะคะ ตอนเช้าที่บ้านไร่ภูหลวงนะคะ เดี๋ยวเราไปนะคะ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้พ่อนิ่มก็ใส่เบ็ดไว้นะคะ ตรงทุ่งนาของคุณย่าคุณปู่เนาะเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ในช่วงเช้าๆนี้ค่ะ
ลำบากก็ลงบ่
ดูเหมือนเอ่อหมอกเต็มภูเขาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันจ้า
บอก
นู่นนะคะป๊าดหมอกขึ้นมาหลายแท้พ่อ หมอกฝนบ่ บ่เห็นภูเขาเลยได้ ไปทางใดจ้านี่
รถมานี่แล้วมันก็หกมันก็น้อยด้วย คาเนี่ยต้นคาใหญ่เลย
อุ้ยขาก็ท่วม ต้นนี้ก็งามเนาะ โอ้ยนี่ นี่ เอฟ ซี ต้นคาอีพ่อปลูก โพดโพ อันนี้เป็นขานะคะทุกคนอุ้ย
โอ้
ปีแล้วค่ะสับลาบอยู่เลย
ร้ายเลย นี่ต้นอันนี้ก็ติดเนี่ย
ติดแล้วอันนี้เป็นต้นดอกสีม่วงๆนะนี่
ก็ห้องว่าต้นเนี่ย
ใบส้มเสี้ยว นี่นะคะ มาถึงทางลงแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็จะเป็นทุ่งนานะคะไป นี่พ่อบอกว่าล้างแรกมาแล้วล้างแรกแหกมานอยู่บ่ ล้างแรกแหกมานอยู่บ่พ่อ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ ไซล่ะ
ลงมานี่ ล้างเด็กอันนี้หลังที่สอง อ้าวสอง
เออฟองย่างอันนั้นนะ โอ้ย เฮ็ดหยัง
โอ้
มันของบ่
อืม รุด
มันได้บ่ได้
มันทำมันขึ้นเนาะ
บ่ได้เนาะ เอฟ ซี ยามเบ็ด
โอ้บ่ถูกเลยเนาะล้างนี่เด้นะ
เอ้านี่เด้ปลา ขึ้นหน่อยแท้พ่อ
น้อยกับปลา เอาปูอยู่บ่
ปูก็มีบ่เออเก็บบ่เลยกระปูก็เอา
นี่
โอ้ปูหน้าได้แล้วบ่หัน
เออเออ
โอ้กระปูหน้ากัด อ่าได้ปูแล้ว
เออ
เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละหากินปูกินปลา เอ้ย
ก็ถือเยอะ
สมซื่อแท้เนาะโอ้ย ปลาหยัง
ปูกัด
โอ้ปูกัดมันเนาะ
จ่ายแล้ว
ปลาอะไรปลาหยังเกาะ
โอ้โห
ปลาคอล็อกเขาว่าปลาคอล็อก หางจนเหี่ยนกระปูกระกัด
กระปูตัวนี้นะ
โอ้ยได้ทั้งปูได้ทั้งปลาเนาะ เอาไปปล่อยสะบ่นี่
อืม
มันสิกินปลาหน่อยเบิดเด้
ปล่อยตรงนี้แหละ บ่ปล่อยบ่กูก่อน
อืมอย่าฝากไปปล่อย เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เอฟ ซี โอ้ยกระปูผัดกัดเขาเนาะ
กายแล้ว
นี่เอฟซี
กายแล้ว
เอ้ยนี่กระปูตัวนี้ละนี่ได้ปลาตัวหนึ่งละป้ายบ่ะนี่ มีความสุขจังเลย โอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะ เอฟ ซี ต้นเขางามงาม ต้นข้าวนะคะแสนงามมากเลยนะคะ
ยามนี่ก็บ่ถือ
โอ้ย กว้างมาก ดูนะคะภูเขาก็ เดี๋ยวเราจะหากินข้าวแล้วก็ขึ้นเขาเลยนะคะหาหน่อไม้วันนี้แต่เช้าเลย เดี๋ยวต้องไปสำรวจ พ่อนิ่มใส่เบ็ดนะคะ
โอ้บ่ถือบาง
ไว้ที่นาของคุณปู่คุณย่าหากินใกล้บ้านแท้เนาะเจ้าพ่อ
เออ เอาหลังนัดขั้นมาคือติงอยู่นู่น
ล้างใด
ผู้ผู้
โอ้ คือสิมานหลายแท้
เอาเถอะคุณก็
แม่นอยู่บ่คือตีงไว้แท้บ่แม่นกระปูมาสวบบ่ ล้างนี่บ่จะว่ามันตีงนะ
โอ้โห ปลาอย่างนี้
โอ้
เอาปลาดุก
ปลาดุกกับลูกมันบ่พอ เอาเกาะแล้ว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  ว่าเกาะแล้วโอ้ย <laughs> เอาวางลงแล้วพ่อวางลงเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูนะคะนี่ ปลาด ปลาดุกเหลืองไอ้หอยอยู่ปลาดุกน้อยเอาปลดเลยค่ะหมานแท้เนาะ
เพราะมันบอกอันนี้
ว่าเจ้าไปยกย่ออยู่ทำมาข่อยว่า
มันบอกปรับมือข่อยบ่
เออเจ้าเฮ็ดดีๆแล้ววะจับดีๆก่อนแล้วก็ปลดออก โอ้ปลดง่ายอยู่เนาะหันนั่นได้แล้ว เอฟ ซี ไปเบิ่งไปไปเบิ่ง ได้แล้วสองตัวปลาดุกนี่ปล่อยลงสระเลย นี่ ขั้นปลาซ่อนนะมันใหญ่ซ้ำแขนนะคะว่ามันสิกินปลา ปลาเลี้ยง
เอามาสี่ได้สองแล้วเด้อเนี่ย
ง่ายคือหมานแท้เนาะ โอ้อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เอฟ ซี ปลามันออกมาอยู่ทุ่งนาหมดแล้วสมพ่อมันบ่ลงหัวทรายเนาะ มันเลยบ่ถือฟังนี่เดี๋ยวเจ้ายามแล้วคือซอยหมอยอยู่นี่
ยัง อันนี้ก็บ่ถือ
โอ้ยเปล่าเปล่าปี้ปี้ เปล่าเปล่าปี้ปี้ดูบรรยากาศนะคะทุกคนป๊าด โพดโพงามมาก พอสิทายทุ่งหน้านี่แล้วงามอีหลี โอ้ย
น้ำนี่ก็บ่ถือ
โอ้ยบ่ถึกได้สองโต
เงี้ย
กินเหยื่อหมดเลย อีหยังคือจริงหนุ่มๆอยู่ทางหลังนี่นะ
เออฟังนั่นแหละหยาบเนี่ย
ฮึเบิ่งขอยสิเบิ่งก่อนเด้อเอฟซี
แล้วค่อยไปเบิ่งกะทิก่อน
ไม่ได้หลายดอกปลากับปลาน้อยๆค่ะแถวทุ่งนานะ มันบ่ทันได้ใหญ่แต่เฮาก็อยากเห็นมาใส่เนาะ ฮ้ายอีหยังคือเป็นหนวดหยอมแหยมแท้นี่ ขั้นเบ็ดก็น้อยจน เอฟ ซี เบิ่งแน่หนวดหนวดอยู่นี่ ขอสิเบิ่งผ้า เอฟ ซี เบิ่งเด้อนี่อีแม่สิพายามนี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดึงกันเห็น ตีงนุ่มๆอยู่จักหยังดอกเบิ่ง ขั้นก็น้อยเท่าน้อยอีพ่อเบ็ดนะ
เออ
อุ้ยได้แล้วอีพ่อ ได้แล้วต้องแต่งต้องแต่งมาเอาไหมนี่
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมา
เอ้ ยเอ้ยอันนี้นี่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  โอ้ยใหญ่โพดเนาะปลาเจ้า
โอ้ย
นี่นะคะ เอฟ ซี ได้แล้ว เอาละเอาลอยใส่ดิน
เอาปลาดุกนาเหรอ
เออแมนอีหลีปลาดุกหน้า สามตัวนี่ก็พอปนแล้ว
บ่แม่นปลาดุกเลี้ยง
อืม วิธีเอาเบ็ดออกเนาะพ่อ
ก็ต้องให้มัน
ง่ายอย่าบอกอีพ่อ
บ่ละง่ายปานใดแล้ว
โอ้
ต้องให้มันนิ่งแล้วฉันมาตอดมือแล้ว
โอ้ให้มันนิ่งๆเนาะ
เออ
ปิดออก เอฟ ซี
ผม
มันก็เกาะ
มันก็กินเลิกเนาะ
เออ จนมันค้าคันมินมันก็ไปแต่หึงได้แล้วได้แล้วเอาไปแล้วไปแล้วบัดนี้ เอาสวิงนะแม่มาตักเอาเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เอามือจะเอามือมันปักเจ้าเด้อปลาปลาดุกหน่อยเออได้แล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ได้สามโตละค่ะนี่ได้สี่ทั้งกระปู แล้วอีกหลังหนึ่งนะคะใส่กี่หลังพ่อ
สิบกว่าหลัง
โอ้สิบกว่าหลังได้สามตัวก็สุดหมานแล้ว สุดหมานแล้วนะคะอ้าวเจือนแล้วเนาะขี้ดินนี่
โดดลง
ตะฟังมันสิเจือนได้สิหาแนวเอาหนังมาปลูกบ่นี่
มันสิหอดหน้าของเขาเลย
เออ
รถไถเขาแกอย่างวะอ้าวอันนี้คือเกียวแท้
คือเกี่ยวแท่นี้
โอ้ปลาอย่างนี้
หอยเชอรี่บ่พ่อ <coughs> หอยเชอรี่โอ้ยปลาเข็งกระถือพี่น้องเอ๋ย ปลาปลาเข็งกระถือไปนี่อ้าว
ตายได้นะ
เอาหมดเลยยังยังดิ้นเดวๆอยู่ ปลดเอา กินมินมินเนาะ
ปลาน้อย
เกาะหน่อยๆก็ติด นี่ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี เช้านี้ <laughs> ใส่เบ็ด
ถึกอยู่
สรุปเช้านี้ได้ปลาถือกี่ตัวพ่อ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าสิบสองหลัง
สิบสองลางได้ปลาสี่ตัว โอ้ปลาเข็งหนึ่งปลาดุกสองปลาซ่อนหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวพ่อปน
หัวหลังมง กระปู กระปูหนึ่ง
เออ
ปน
เช้านี้มีแล้วกับข้าว ป่นปลากินกับหน่อไม้ต้มโอ้ยสุดเลิศแล้ว เดินดีๆนะคะรองเท้าบูทบอไซ ใกล้ๆเหรอเนาะว่าได้ไปไกล
อยู่ในบ้านนี้
นี่นะคะ เอฟ ซี ช่วงเช้าๆก็โอ้ดอกไม้สวยมาก พุทธรักษานะคะ ก็จะมีหลายสีมากเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี เอ่อ สำหรับเช้านี้นะคะทุกคน ก็ต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ